สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับคนดังในเดนมาร์กนะคะ ลีโทนี่
จ้า
วันนี้จะมากินอะไรคะ
กินหอยหอยค่ะเดนมาร์กไม่มีอะไรมาก มีแต่หอยใหญ่ๆ <laughs> น้ำฉีดเลย
แล้วก็มีกุ้งลวก มองเห็นไหมเอ่ย
มองเห็นไหมเอ่ยกุ้งกุ้ง เดี๋ยวเช็ดอันนี้ก่อนนะทุกคนขอโทษทีนึง อันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะ นี่ นี่ดูทุกคน นี่น่ากินมาก
แล้วก็มีลวกขนมจีน
เดี๋ยวเราจะวิ่งไปให้ดู นี่โชว์มาก่อนนะ นี่ขนมจีน แล้วก็เดี๋ยว
ก็มีผัก
มีหอยนี่ดูให้ชัดหอยน้ำเยิ้มๆอันนี้ก็ผักนิดหน่อยเพราะว่าโคโรนาไม่ได้ออกไปข้างนอกซื้อ
yes
อันนี้ปลูกเองทั้งนั้นเลย
ปลูกเองทำเอง
มา ทานด้วยกันนะจ๊ะ มาทานด้วยกัน
มา
มาเด้อมาเด้อ
หอย
หอยจ้ะหอย
ขาดกระถินเนาะ
ใช่กระถินนี่อยู่นะแต่เป็นต้น
กินรากมันได้ไหม
ได้อยู่ ถ้าใครมีกระถินฝากส่ง SMS EMS มาให้ด้วยนะ <laughs> SMS กินก่อนนะ พูดมากเดี๋ยวน้ำลายไหล น้ำลายกระเด็นไม่ได้ เราจะกินอะไรก่อนนะ เรากินหอยก่อนเนาะ หอยอ่ะ มาเด้อ มาเด้อ เดี๋ยวป้อน เดี๋ยวป้อน โอ๊ยร้อน ร้อนมากเลยอ่ะ
หอมเนยมาก
ใช่ หอยนางรมอบชีสเนย เนยหรือชีส
เก็บมาเมื่อไหร่เนาะ
เนยหรือชีส 2 วันที่แล้วเพิ่งไปเก็บ 2 วันที่แล้ว นี่เราใส่หอมเจียวก่อนนะ โอ้ยร้อน ขอโทษทีทุกคนร้อน
ลวกปากนะ
ใช่ <laughs> พรุ่งนี้มาถ่ายคลิปอีกทีนึงปากบวม เป็นนกแก้ว กินอะไรอ่ะ
ขนมจีน
ขนมจีนเหรอ เดี๋ยวนะ ไม่เผ็ดไหมเนี่ย มาเด้อ จะกินแล้วนะ ใส่ถั่วงอกดีไหม มันแปลกๆกับคนอื่นเขา
อร่อย กรอบหวาน
เออเหมือนไอ้นี่เลยใส่ถั่วงอกปั๊บ
ใช่อะเหมือนไหม
ฮะ
ไปเขาเรียกอะไรนะหอย
เหมือน หอยอะไรอ่ะ หอยอะไร
ทอดเหรอ
หอยทอด ใช่ หอยทอด
อุ้ยน่าทำเนาะ
พรุ่ง
หอยนางรมทอด
อาทิตย์หน้าไหม อาทิตย์หน้าหนูไม่ได้เรียน
ถั่วงอกอะเพาะทันเหรอ
ทันอยู่โอ้ยร้อน กินไม่ได้
ไม่เอาอันที่ออกมาก่อน
เออลืมอันเนี้ย อยากกินไง อยากกินจัดลืมตัว
กุ้ง
ทุกคน
ควรออกเปล่า
ควันออกเลยดูควันออกเลย <laughs> จะกินแล้วนะแต่กลัวปากพอง เดี๋ยวรอสักพักนึงก่อนนะ
พอง
พองแน่นอน
อร่อย
อร่อยมากเลย เดี๋ยวรอบหน้าทำแกงเขียวหวานนะ อยากกินแกงเขียวหวานมากเลยอะ
ใช่ใช่
ร้อนอะ ดูหอย เด้งดึงมากเลย
อืม
หอยหน้าหนาวอร่อยเนาะ
ใช่แต่เก็บยาก
อืม
วันนั้นพี่ไปเก็บโอ้โหนี่ ชามากเลย
รู้ป่ะหนูไปเก็บคนเดียว คน
ถ้าไปไงคนเดียว
ไม่คนสามีขับให้แต่หนูอะไปลงไปในน้ำ
นะ
ใช่
นึกว่าไปคนเดียวมันไปไงวะ
อ๋อตอนนี้ก็รู้แล้วนั่งรถบัสไป <laughs> เราก็ถือกระเป๋าลาก
แล้วลงที่เสร็จแล้วก็ไปลงที่ขวิงใช่ไหม
ใช่ตรงท่านั่นเลยมาพอดี
นี่ตัวหอย
เอาแล้วนะหอย
ใหญ่มาก
อ๋อ อืม
อืม น้ำจิ้ม ยั่วยั่ว ราดเข้าไป ไม่มีอันนี้เนาะน้ำพริกเผา
เหมือนหอย อืม
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.